กินเลยครับ มีได้กินบ่ จะแซ่บบ่ครับ ควันห่วยๆ เลยครับผม ผักเลย ผักโหระพานะครับ ผัดเผ็ดปลาไหล หรือว่าผัดกะเพรานะครับ ผัดเผ็ดปลาไหลแซ่บๆ นำกันครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ มาปรุงผัดปลาไหลนำกันนะครับ ฮอดขั้นตอนในการปรุงแล้วครับ มาปรุงเลย ต้องใส่น้ำปลาก่อนนะครับเนาะ ใส่น้ำปลากันหน่อย เพื่อความนัวนะครับผม น้ำปลาลงไปแล้วเนาะ น้ำตาลต่อครับ น้ำตาล เพื่อความหวานด้วยครับ มักหลายก็ใส่หลาย มักหน่อยใส่หน่อย ผงนัว มันสำปะหลังครับ ขาดบ่ได้ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยแซ่บหน่อยครับ รสดีนิดนึง ซอสหอมๆ นะครับ มาขั้นตอนคนซิมไป คนเบิ่ง ซิมเบิ่งก่อน บรรยากาศอยู่ทุ่งนานะครับผม ผัดปลาไหลกินนะครับ ก็คนหากินหมานหาได้ คนเรียบร้อยแล้ว ซิมก่อนบาด ขาดจางนิดนึง ขาดนัว ขาดนัว ขอผิด อะไรอะ ได้การแล้ว ใส่ผักเลย ผักโหระพานะครับ ผัดเผ็ดปลาไหล หรือว่าผัดกะเพรานะครับ ในการครับ โอ้ ในการ ในการ ดูเร็วพอ
ดูเลยแล้ว
รสดีใส่หน่อยนี่ เพิ่มความนัวนี่
เอาเลยบาด ตบเกม
ตบไทย เดี๋ยวสิว่าจางผงชูรสอีกล่ะ จางมันสำปะหลังอีก เอาไว้ เขาใส่ยังวะ ใส่ซ้ำเนาะ เรียบร้อยแล้วครับ ตักใส่ชามแล้วครับเนาะ ตักใส่ชาม พร้อมกินครับ โอ้ เรียบร้อย กินเลยครับ ไม่ได้กินบ่ จะแซ่บบ่ครับ ควันห่วยๆ เลยครับผม ในการ ในการ